อืม อืม ลืมทำความ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานเปิดงานแสดงดนตรี และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ
วันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไม่งั้นมาคืนนี้
เวลา สิบแปด นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอการค้าและอุตสาหกรรมเมืองลียง ทรงเป็นประธานเปิดงานแสดงดนตรีและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
ข้ามีบริษัทใช่ไหมอ่ะ
เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลียงฝ่ายการต่างประเทศ และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝรั่งเศส และนายกเทศมนตรีเขตเก้านครลียง นายดองวอนมัดวินัย
ได้ไหม
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายปิยะสกลสกลสัตยาธร นายกสภาสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการและการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติ
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วก็เจอครับ
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา จัดร่วมกับวิทยาลัยด้านการดนตรีของแคว้นโรนแอล และวิทยาลัยด้านการดนตรีและนาฏศิลป์แห่งชาติเมืองลียง เพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณ ที่ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจนานับประการ เพื่อประชาชนชาวไทย ทรงอุปถัมภ์ดนตรีและวัฒนธรรมในประเทศไทย พระกรณียกิจนานับประการเป็นที่ประจักษ์ องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก มีมติประกาศเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เป็น บุคคลสำคัญของโลก
No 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 no.
ในวาระครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์และนักศึกษาของสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา สถาบันดนตรีและนาฏศิลป์แห่งชาติเมืองลียง และวิทยาลัยด้านการดนตรีของแคว้นโรนแอลป์ บรรเลงเพลง Entrée des Siamois และแอร์เดเซียมัว นายมิเชลริชาร์ดเดอลาลอง นักประพันธ์เพลง แห่งราชสำนักพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ บทเพลงไทยที่บันทึกไว้ในจดหมายเหตุลาลูแบร์ และบทเพลงของนักประพันธ์เพลงชาวฝรั่งเศส กามีเซงซอง กล่าวถึงสัตว์ในจินตนาการที่สร้างแรงบันดาลใจ ทำให้ผู้ฟังได้ติดตามบทเพลงทั้ง สิบสี่ ท่อนที่มีความรู้สึกแตกต่างกัน เช่น เสียงแห่งความเศร้าสงบของหงส์ การเคลื่อนไหวของสัตว์ เป็นบทเพลงที่สื่อถึงความแตกต่างของธรรมชาติ เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ประพันธ์ ดนตรีเป็นศิลปะที่ไพเราะและสวยงาม การแสดงมีการระบำประกอบ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุประชัยจันทร์สุวรรณ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง นาฏศิลป์ออกแบบท่า แสดงถึงความเคลื่อนไหวของกวาง การเคลื่อนไหวอย่างสงบของเต่า ความสงบนิ่งของโลกใต้บาดาล และความงดงามที่เป็นธรรมชาติของหงส์ และนำเสนอจินตนาการของหิมพานต์ ผสมผสานความเป็นไทยกับโลกสากล นายยุทธนาอัครเดชานัทและนายกล้ากูลอัครเดชานัทแสดง ดรกฤษเย็นสุดใจนักออกแบบโครงการพัฒนาดอยตุง มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ออกแบบเครื่องแต่งกายจากผ้าทอ เครื่องแต่งกายเป็นเส้นใยพลาสติกรีไซเคิลตามแนวคิดออกแบบอย่างยั่งยืน นายชาร์กมอโร อดีตผู้อำนวยการวิทยาลัยด้านการดนตรีและนาฏศิลป์แห่งชาติเมืองลียง ควบคุมการฝึกซ้อมทั้งหมด การแสดงครั้งนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์สำคัญในการพัฒนาการศึกษาดนตรีคลาสสิกในประเทศไทย ด้วยความสนพระทัยในดนตรีคลาสสิก ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจสำคัญที่ส่งเสริมสนับสนุนวงการดนตรีคลาสสิกของประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการเสด็จทอดพระเนตรและทรงฟังการแสดงดนตรีคลาสสิกอย่างสม่ำเสมอ
เออ อิหยัง
จากนักดนตรีเยาวชนและนักดนตรีอาชีพ ทรงเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องการพัฒนากิจการวงดนตรีคลาสสิก
จะนอนเหรอวะ
จึงทรงอุปถัมภ์สนับสนุน การก่อตั้งกิจการวงดนตรีคลาสสิกของประเทศไทยในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ จัดตั้งกองทุนเพื่อส่งเสริมการศึกษาดนตรีของเยาวชน
อืม
ซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์
บ่พ่อ
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เพื่อส่งเสริมให้เยาวชน และศิลปินดนตรีคลาสสิกที่มีความสามารถ ได้รับโอกาสที่จะพัฒนาความสามารถของตน ทั้งการร่วมกิจกรรมการแสดงดนตรีระดับนานาชาติ
หนึ่งสอง
ค่ายอบรมระยะสั้น ตลอดจนการไปศึกษาต่อต่างประเทศ ด้วยพระปณิธานที่จะพัฒนาระบบการเรียนการสอนดนตรีของประเทศไทย
สวัสดีครับ อ่าพี่จีไทยโอเคใช่แล้วหนึ่งสอง
ให้ทัดเทียมนานาชาติ ได้พระราชทานชื่อสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา ซึ่งเป็นสถาบันเฉพาะทางด้านดนตรี
สาม
ปัจจุบันสถาบันดนตรีได้ดำเนินภารกิจ
สี่
สืบสานพระปณิธานอย่างต่อเนื่อง
ห้า
ในการพัฒนาดนตรีคลาสสิกของประเทศไทย ให้ก้าวหน้าทัดเทียมนานาชาติ
หก
มุ่งพัฒนาบุคลากรที่มีความสามารถพิเศษทางดนตรี
ว้าย เจ็ดแล้ว
ให้ได้มาตรฐานสากล รวมทั้งส่งเสริมการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจดนตรีคลาสสิกให้สังคมไทย การแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ แสดงให้เห็นว่าดนตรีและศิลปะเป็นภาษาสากลที่สื่อสารกันทั่วโลก การผสมผสานของดนตรีและศิลปะไม่มีขอบเขตเชื่อมโยงกันไม่ว่าชาติใด ถึงจะแตกต่างทางวัฒนธรรม การสนับสนุนและส่งเสริมด้านดนตรีของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญ ที่สนับสนุนการพัฒนาการศึกษาดนตรีคลาสสิกของประเทศไทยอย่างแท้จริง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองลียง สาธารณรัฐฝรั่งเศส
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
อีกไม่กี่เดือนจะห้าเดือนแล้ว
ทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์
ยินดี
ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง เพื่อผ่าตัดรักษาสุนัขของประชาชน ด้วยมีพระประสงค์ให้สัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดกับคน มีสุขภาพที่ดีปราศจากโรคติดต่อที่จะนำไปสู่คน เพื่อให้คนและสัตว์อยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย นำไปสู่การมีสุขอนามัยที่ดีของประชาชน โดยทรงวางยาสลบสุนัขชื่ออีเทเรียม
อืม
อายุ หนึ่งปี หก เดือน พันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ มีภาวะอัณฑะอยู่ในช่องท้องด้านขวา ที่เรียกว่าภาวะอัณฑะทองแดง และสุนัขชื่อสาม อายุ สิบเอ็ด ปี แปด เดือน พันธุ์ผสม มีก้อนเนื้อที่เต้านมข้างขวา ระหว่างคู่ที่ สองถึงสาม ขนาด เมตร ภาวะอัณฑะทองแดง คืออาการผิดปกติของลูกอัณฑะข้างใดข้างหนึ่ง หรือทั้งสองข้างของสุนัข ไม่ตกลงมายังหูอัณฑะ ยังคงค้างอยู่ในช่องท้องหรือช่องขา ซึ่งปกติในสุนัขเพศผู้ ลูกอัณฑะจะเริ่มเคลื่อนลงมาสู่ถุงอัณฑะตั้งแต่หลังคลอด หากปล่อยไว้ อัณฑะที่ค้างอยู่มีความเสี่ยงต่อการเกิดเนื้องอกหรือมะเร็ง มากกว่าภาวะอัณฑะที่อยู่ในตำแหน่งปกติ จึงควรพาสุนัขไปรับการรักษา ทั้งนี้การทำหมันให้สุนัขช่วยลดการเกิดโรคระบบสืบพันธุ์
ไม่มี
อาทิลดภาวะการเกิดมดลูกอักเสบ และเนื้องอกบริเวณเต้านมของสุนัขเพศเมีย กรณีรุนแรงอาจกลายเป็นมะเร็งได้ และลดภาวะต่อมลูกหมากโตในสุนัขเพศผู้
งั้นโชว์นะอันนี้ของอ่อนนุชกับ
อีกทั้งเป็นการคุมกำเนิดถาวร
เจ็ด
ควบคุมการขยายพันธุ์และตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า
เออ
ในการนี้ทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบให้สุนัข พร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขตามขั้นตอนและมาตรฐานทางสัตวแพทย์ เพื่อให้สุนัขยังคงมีระบบหายใจเป็นปกติ ไม่เกิดความเจ็บปวด อยู่นิ่งเพียงพอให้การผ่าตัดสำเร็จได้
ดีว่าอะไร
ประกาศสำนักพระราชวังสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
ต้องผ่านเดือน
เสด็จเยือนสหราชอาณาจักร ด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
ไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเอาออก
จะเสด็จเยือนสหราชอาณาจักร ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการเสด็จเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะทรงงานวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ กับสถาบันทางวิชาการในกรุงลอนดอน โดยเฉพาะกับมหาวิทยาลัย University College London ณ กรุงลอนดอน โดยจะเสด็จไปทรงหารือเกี่ยวกับการวิจัยด้านโรคติดเชื้อ และทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการวิจัยด้านภูมิคุ้มกัน และการปลูกถ่ายอวัยวะตามคำกราบทูลเชิญของมหาวิทยาลัย University College London สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ เอส คิว เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ เอส คิว เจ็ดศูนย์แปด ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ที่บ้านเลขที่ สี่สิบแปด หมู่ที่ ห้า บ้านเมืองแพม ตำบลถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของสิบเอกสมหมาย นาคศึกวงศ์ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่ ชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน สามศูนย์ศูนย์หก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สามสิบ ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุลอบวางระเบิดแสวงเครื่อง ขณะลาดตระเวนเส้นทางบริเวณโรงเรียนบ้านเต่าปูนจังหวัดยะลา เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ